เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dauntless อีกเช่นเคยนะครับ มาต่อกันใน part ที่แล้วเลยครับ part ที่แล้วที่เราไปล่าตัวอะไรนะไดโนเสาร์ที่เดินสองขาแหละเออจำไม่ได้แล้วชื่ออะไร อ่า มาต่อกันเลยนะ คราวนี้ก็ part ที่แปดแล้วนะ กับเกม Dauntless อันนี้เพื่อนดูอยู่เราไปช่วยหน่อยละกัน ชึบ ตอนนี้เราก็อยู่ในแบบที่แบบ น่าจะทะเลทราย เอ้า เอาไปแล้ว ไม่ทันได้ช่วยเลย โอเคมันหนีไปแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในแบบทะเลทรายนะครับทุกคน ใช่ บอสในครั้งนี้ที่เราจะมาสู้กันบอสสายฟ้านะ อ่ะเราก็ได้เวลาตามหาตัวเลยนะฮะ เดินไปปุ๊บ ไม่เจอ แต่ต้นไม้ตามทาง หอยทากอันนี้คือหอยทากนะ ถ้าสมมติเราไปแตะตัวมันมันจะติดติดนะ มันแล้วแต่หอยหอยทากด้วย อันนี้เป็นหอยทากธาตุไฟก็ติดไฟนะ คือแบบติดก็แบบแรงนะ ไม่ได้แบบเบาๆเลย ใช่ ถ้าเป็นสายหอยทากแบบสายฟ้าก็แบบมันจะติดสายฟ้าชานะ อ่ะ อันนี้ผมเจอนะฮะ นี่ครับตัวหลักเราของสำหรับในคลิปนี้เนาะ มันชื่อว่าอะไรวะ เนสกาเหรอ นั่นแหละ โอเคฮะอ๋อคลิปนี้ก็เร็วนะ เจอเลย โอ้โหโอ้ย มัน มันเลื้อยยังกับจระเข้อะสไลด์แบบสไลด์ลึก ดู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 ขาหลังแบบ ไปเลยอะเข้าเข้าใจปะ ประมาณว่าเอาขาหน้าลากขาหลังสไลด์ <laughs> อ่ะเดินละ โอเคเราก็จะล่อเลยนะ อันนี้ผมที่ใส่มาก็เป็นแบบชุดสายฟ้านะ เอามีเพื่อนมาช่วยคนหนึ่ง ชุดสายฟ้าดาบดาบธาตุพืชนะ แต่อันนี้คือดาบใส่ตะกินนะครับ สวยเลยครับ ตัวนี้ก็มันแบบตัวเล็กๆนะ ไม่ได้ตัวใหญ่มากเหมือน part ที่แล้วตัวใหญ่อยู่ อาจจะจบเร็วก็ได้นะ โอ้อุ้ย แต่คือแรงครับ ผมเปิดเกาะนะ อุ้ย หัวติดน้ำแข็ง ปั๊มยาหน่อยแล้วกัน ตบ เท่ <laughs> ละลายหนอน ลื่นมากแล้วเพื่อน อ่า เก็บระเบิดไป ปึ๊บ โอ้โดนเลยแล้วนะ <laughs> ดีมือยังไม่พัฒนาเลยครับ ไม่ได้เล่นนาน ห่างหาย นี่แน่ อันนี้มันยิงน่าจะยิงแบบ อ๋อ อันนี้คือแบบหนามสายฟ้านะ เอามัน งอกหนามขึ้นมา ไปฟันต่อ ตามสเต็ปครับ ตัดหางก่อน จบ อันนี้คือแบบเบ่งพลังโกรธ เปิดปึ๊บ เฮ้ย หมุน ไปแล้วจ้า สไลด์ไปแล้ว ยังไง สไลด์ อืม ลื่นมากเลยมั้ง อ่า หลบ อุ้ย อันนี้คือผมไปก่อนนะเมื่อกี้ ผมกด V เพื่อเปิดก่อนนะ เมื่อกี้คือแบบเกาะเพิ่มมันก็แบบยังโดนอยู่นะ มันแรงนะตัวเนี้ย ตอนนี้แบบใส่ชุดกันสายฟ้านะ ถ้ากด V ค้างมันจะเรียกหินอย่างนี้นะครับ นี่คืออะไร เป็นอะไร นอนเฉย นี่ ไม่ลุกเลย คือนอนยาวว่างั้น อ่า กระติกแล้ว ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไง หันมาว่าไง โอ้ อ้าวเป่า วืด ลบ เร็วพลัง โล่ ไฟขึ้นดาบไป อันนี้คือโกรธแล้ว ใกล้จะตายเต็มที่แล้วนะ ยังไง ลมแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ โอ้ ยังซ่าอยู่ น้อง โอ้ ปล่อยขึ้นดาบไป อ่า จบแล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะคลิปนี้ก็ชิวๆไป คือเรามาเจอกันก่อนไง เจอเร็ว โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ นะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกัน <laughs> โอเค โชคดีไปฮะ คลิปจบเร็ว โชคดีหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไว้ครับ ไว้กันแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า